ขอชิมได้ไหมล่ะคะ
ครับผม ครับชิมได้ครับ
ชิมได้เหรอคะไม่รบกวนใช่ไหมคะ
ครับไม่รบกวนแล้วครับ
ตายแล้วน่ารักจังเลยให้น้ำจิ้มเพียวเลยอะค่ะ ให้เน้นมะม่วงนะคะอืมให้ชิมแค่น้ำจิ้มจริงๆเลยนะคะ
ครับ
ปลาดุกเก็บไว้เสิร์ฟนะคะ น่ารักจังเลยอะค่ะมีใครเคยชมไหมคะ ขออนุญาตนะคะ
ครับ
อืมสามรสนัวเค็มหวานเปรี้ยวอืมนี่จะกินกับปลาดุกต้องอร่อยมากแน่เลยค่ะ
อร่อยครับอร่อยครับอร่อยครับ
ไม่มีเนาะ ไม่ต้องรู้สึกผิดแล้วค่ะนะคะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสู้ๆค่ะลองตำๆสักนิดหนึ่งได้ไหมล่ะคะ
อันนี้ไงคะ
อ๋อหนูตักอันนี้ได้เลยเหรอคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
หมายหมายถึงว่าเอาเฉพาะเครื่องหรือว่าสามารถเอาเอานี้
ได้ได้ทั้งเนื้อทั้งชุดเลยค่ะ
ไม่เหมือนร้านอื่นเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะเอาไปหมดนี้เลยขอบคุณค่ะ